ว้ายพ้ออีกแล้วจ้าทุกคนอุ้ยดอกอ้วนๆตะมุตะมิเลยจ้าทุกคนโอ้สวยมากๆค่ะดอกนี้ ทางนี้กำลังเกิดค่ะทุกคนเห็ดทางนี้มันค่อนข้างจะเกิดช้าก็ทุกหม่องนะทางอื่นเห็นนั่นพี่ๆเพิ่นไปหาแล้วเนาะจ้า
Hm. Okay, ich mach zu, ne?
สวัสดีค่ะทุกคนจ้าเมื่อนี้หวานก็จะพาเพื่อนๆมาเขาป่าหาเห็ดครั้งแรกเนาะจ้าไปเบิ่งนำกันเนาะจ้าว่าจะได้เห็ดอีหยังกลับบ้านบ่เนาะจ้าจ้าจุดประสงค์ก็จะมาหาเห็ดผึ้งหวานเนาะจ้าเพราะว่าเอ่อตั้งแต่มาอยู่เยอรมันหวานก็รู้จักเห็ดแค่สองสองสามอย่างค่ะก็มีเห็ดผึ้งหวานเห็ดผึ้งเกาลัดเนาะจ้าไปหานำกันค่ะว่ามันจะได้บ่เนาะจ้าไปกันค่ะ จ้าทุกคนเห็ดแรกที่เฮาพ้อเนาะจ้าก็เป็นเห็ดมันปูจ้า
Fett.
สามีเพิ่นพ้อเห็ดมันปูเนาะจ้า อันเพิ่นมักกินเนาะจ้าแต่ว่าหวานก็บ่ค่อยมักกินเห็ดอันนี้จ้าหวานจะมักเก็บเห็ดผึ้งหวานเนาะจ้า
Ist Sicher?
Später zu Hause zeige ich dir, warum sie.
โอเค
Also die da oben will ich auch noch. Tu mal die in den Korb.
เย้ทุกคนพ้อเห็ดผึ้งหวานดอกแรกจ้าอุ้ยดอกงามมากๆเลยจ้าทุกคน ว้าว งามมากๆเลยจ้า ดอกแรกค่ะทุกคน สามีเป็นคนพ้อจ้าดอกแรก ปิดปากหลุมไว้เนาะจ้านี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปถึงบ้านค่อยไปตัดขาจิตจาลักษณะ อันนี้ก็เฮ็ดอีหยังบุเนาะจ้าบ่ฮู้จักก็บ่เก็บดอกจ้า
Geh mal hier, Schule schon.
เฮ็ดแบบนี้แม่จ้าคันผู้ใดฮู้จักบอกแหน่เด้อจ้า ทุกคนพ้ออีกแล้วจ้าดอกหนึ่งจ้า นี่จ้า สวยๆเลยค่ะทุกคน
Guck mal, wie wir noch have.
ค่ะนี่ละจ้าทุกคนบรรยากาศป่าเห็ดจ้ะมื้อนี้ก็อากาศดีดีจ้ะ วันเสาร์ค่ะทุกคน แดดดีมากๆเลยค่ะ เห็ดก็จะเกิดป่าในป่าสนเนาะจ้ะ ป่าต้นสน
Genau, den essen wir ja sowieso nicht.
อันนี้เห็ดผึ้งเกาลัดค่ะทุกคน โอ้บ่แม่นจ้ะ เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งอีหยังสักอย่างนี่ล่ะจ้ะ เฮาบ่แน่ใจก็บ่เก็บเนาะจ้ะแล้วก็เฒ่าแล้วเนาะจ้ะ Das ist dein Pizza oder nicht จ้ะ
Mhm. Ja.
อุ้ย นี่อีกดอกหนึ่งจ้า โอ้ยจักอีหยังมาเฮ็ดมันหักไปครึ่งหนึ่งจ้ะ
Egal. Rein damit.
จ้านี่ละจ้าบรรยากาศป่าสนเนาะจ้าเห็ดทางนี่ก็หาง่ายง่ายจ้าป่าก็บ่ได้รกอิหยังเลย เป็นป่าต้นสนจ้าย่างหากันง่ายๆเลยจ้า แต่ว่าทางหวานอยู่เนาะจ้าเห็ดก็เพิ่งกำลังเริ่มเกิดจ้าทุกคน นี่ก็จะน่าจะเป็นเห็ดกินบ่ได้หรือเปล่า อันนี้ก็เห็ดผึ้งเกาลัดค่ะ อุ๊ยอ๋อ
Also.
หมวกหลุด
Mochlut. Da ist noch eine. Da ist noch eine. Ja, schau Kopf, ist ja make blau.
นี่อีกดอกหนึ่งจ้าทุกคน โอ้ย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อันนี้ก็ ได้สิได้แต่ขามันนั่นล่ะจ้ะ ปล่อยให้ทากกินซะเนาะ นี่ก็อีกดอกหนึ่งจ้า แต่ว่ามันมีอุ้ย เบิ่งจ้า ดอกยางงามเลยจ้า แต่มันมีสัตว์อีหยังสักอย่างแทะไปแล้วครึ่งหนึ่งเนาะจ้ะ เนี่ย สัตว์ครึ่งหนึ่งคนครึ่งหนึ่งแล้วกันเนาะจ้า มันยังงามอยู่ <laughs> เอาไปเลย อันนี้ก็เห็ดตายเบื่อเนาะจ้า งามงามเนาะจ้าจ้าทุกคน อันนี้น่าจะเป็นเห็ดแครอทใช่ไหมคะ ใครรู้คอมเมนต์บอกด้วยเด้อจ้า นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ก็น่าจะเป็นเห็ดกอเนาะจ้ะ แต่บ่ฮู้จัก ว่ามันกินได้คือบ้านเฮาบ่ทางนี้ก็เก็บเห็ดต้องระมัดระวังเนาะจ้ะอันใดเห็ดเห็ดที่เฮาอันใดที่เห็ดที่เฮาบ่คุ้นเคยก็บ่ต้องเก็บเนาะจ้ะจ้าทุกคนอันนี้แม่นเห็ดผึ้งแม่มดบ่จ้า เวลาเฮาอั่นขูดขูดมันเนาะจ้า มันจะเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงินแหมจ้าอืม เห็ดผึ้งเกาลัดจ้าทุกคน ดอกน้อยๆจ้ะ เห็ดเห็ดทางนี่กำลังออกจ้าทุกคน เห็ดทางนี่ก็จะออกช้ากว่าทุกหม่องเนาะจ้า เพราะว่ามันยังแห้งอยู่แหมจ้า มันต้องฝนตกลงมาอีกจักหน่อยก่อนจั่งสิออกหลาย เดี๋ยวจะพามาเก็บใหม่เนาะจ้า จ้าทุกคนนี่ก็คือเห็ดที่หามาได้มื้อนี้เนาะจ้าก็ได้พอพอกินอยู่จ้าทุกคน เพราะว่าเห็ดกำลังออกเนาะจ้า เดี๋ยวคันมันออกหลายๆหวานจะมาหาอีกรอบเนาะจ้า เดี๋ยวค่อยมาหานำกันเนาะจ้าทุกคน ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อจ้า ไว้พบกันใหม่วิดีโอเก็บเห็ดรอบหน้าเนาะจ้า